ต้นกล้ามะเขือเทศเกิดจากการนำเศษของส้มตำนะคะ ไปทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร แล้วก็ นำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนี้ไปผสมดินเพื่อปลูก หน่อไม้ฝรั่ง ดังนั้นต้นกล้ามะเขือเทศก็เลยเกิดในเข่งของ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ
จะถอนไป ลงกระถางเหมือนกันค่ะเนี่ยไม่รู้ถอนไปแล้วลำต้นเขาจะขาดไหมนี่ลำต้นจะ โคนต้นจะอยู่ด้านใน แล้วต้นจะอยู่ด้านนอกนี่เพี้ยขึ้นแล้ว เห็นไหมเพี้ยขึ้นก็เด็ดทิ้งเลย พอมะเขือเทศนี่ถ้าไม่เจอแดดหนักๆเนี่ยเพี้ยจะขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะถอนไปย้ายลงกระถางแล้วพอติดแล้วก็จะเอากระถางออกไปตากแดดตลอดทั้งวันค่ะมะเขือเทศจะได้แข็งแรงนะคะ นอกจาก จะมีมะเขือเทศแล้วนะคะ ต้นกล้ามะละกอก็งอกขึ้นมาเยอะเลยค่ะ นี่ต้นกล้ามะละกอเห็นไหมคะ แต่ว่าต้นกล้ามะละกอนี้จะถอน ทิ้งทำปุ๋ยเลยค่ะเพราะมะละกอนี้ ปลูกลงเข่งก็ไม่มีที่วางเข่งปลูกลงกระถางก็ไม่ได้นะคะ มะละกอต้องปลูกลงดินหรือว่าปลูกลงเข่งใหญ่ๆเท่านั้นก็ทำปุ๋ยวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะถอน มะเขือเทศเลยนะคะเนี่ยมะเขือเทศเห็นไหมต้นมันเนี่ย ก็จะถอนออกเลยนี่ ถอนไปลงกระถางนะคะกระถางใหม่อันนี้เหมือนกันเกิดด้านข้างก็จะถอนเลยนะคะ นี่ ได้สองต้นละ ได้หนึ่งสองได้สองต้นต้นนี้ จะถอนได้ไหมเนาะจะขาดไหมเนี่ย อิบ นี่เห็นไหมคะ รากและโคนต้น ขาดไหมขาดไหม โอ้ยโชคดีไม่ขาดเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปปลูกลงกระถาง8นิ้วปลูก3ต้นเลยนะคะปลูกลงกระถางเดียวกัน เพราะกระถาง8นิ้วก็กระถางใหญ่อยู่ค่ะ นี่ก็จะเป็นกระถางแมงลักค่ะมีต้นกล้ามะเขือเทศต้นเล็กๆเกิดอยู่ด้วยเดี๋ยวโตแล้วก็จะย้ายไปปลูกกระถางใหม่ค่ะแยกออกจากแมงลักเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นต้นกล้ามะเขือเทศเกิดขึ้นกับกระถางพริกนะคะก็เกิดร่วมกันเลยค่ะเพราะพริกจะอายุยืนประมาณ1ปีเดี๋ยวมะเขือเทศก็จะตายก่อนพริกอยู่แล้วก็ให้เกิดด้วยกันไปเลยค่ะ จะเตรียมกระถางย้ายต้นกล้ามะเขือเทศลงกระถาง8นิ้วนะคะใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำดินที่ใช้ปลูกนะคะต้องผสมดินก่อนค่ะใช้ดินร่วน1ส่วนแกลบ1ส่วนขุยมะพร้าว1ส่วนปุ๋ยหมักจากเศษอา
หาร1ส่วนคลุกเคล้ากันแล้วก็เทลงกระถางเลยนะคะถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้นะคะกระถางที่ใช้ปลูกจะเป็นกระถาง8นิ้วกับกระถาง6นิ้วค่ะ2ขนาดนี้นะคะ